ตอนเช้ายามรอบก่อน ไปยามเบ็ด
ยามเบ็ด
ยามรอบก่อน
เดี๋ยวจะได้ไปช่อนเลี้ยง
ยามรอบก่อน
ไปช่อนเลี้ยง
ยกขึ้นมาสองมือเลย
กุ้ง โอ้ มาก็ปลาหมอ
มีไหม
มี มีตัวเยอะเลย มีตัวเยอะจัง อยากเลี้ยงเลยอะ เราไม่กี่อยากเลี้ยงจ้ะ
เดี๋ยวค่อยเทไป เลี้ยงเนาะ ไปยามเบ็ดก่อนไป
เดี๋ยว ปลาอะไร
ยามเบ็ดก่อน
เดี๋ยวก่อน มันคืออะไรตัวใหญ่ๆ นี่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะจ้ะ
ได้เยอะไหม
ได้เยอะ ทำไมมันเข้าเร็วจังลุงน้อย
มันเริ่มลมหนาวแล้ว โอ้ ปลาหมอตัวใหญ่แล้วนะ เนี่ย
ใช่ ตัวใหญ่
มีอะไร กุ้ง
มีกุ้ง ปลากระซิว
โอ้ กุ้งเยอะเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเทดู ไป วางไว้ก่อน
เช่นนะครับพี่น้อง
มีกุ้งด้วย
เมื่อกี้ถ่ายเอง เมื่อกี้ก็อยากเลี้ยงปลา นี่นะครับพี่น้อง